และสำหรับวันนี้นะครับเรามาดู line up กันก่อนเลยครับบุรีรัมย์ครับเจอกับ บีจี ครับวันนี้เล่นกันที่บ้าน บีจี ก็ดูฝั่งทางด้านของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับมาในระบบหลัง4นะคราวนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทันทีแบบเห็นได้ชัดแหละครับในรูปแบบวิธีการเล่นนะครับแนวรับเนี่ยใช้เป็นบ็อกดาโดวิชนะครับผู้รักษาประตูก่อนแล้วก็มีสัญชัยนนทศรีลานะครับดรินยิตนะครับแล้วก็โอเซนะรวมไปถึงวานิชชูทองขณะที่ตรงกลางครับใช้เป็นชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับฉัตรมงคลทองคีรีและกัดกฤษดากาแมนส่วนแนวรุกเนี่ยก็อันนี้ผสมนะโนซึดะน่าจะอยู่ตรงกลางด้วยนะครับโดอิแล้วก็ทางด้านของสุรชาติสารีพิมพ์นั่นเองนะครับขณะที่ผู้มาเยือนนะครับก็ 3-5-2 นะผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นฉัตรชัยบุตรพรหมเคอร์ติสกู๊ดควรอีบิซ่าครับมาลงถ้วยนี้นะครับโกเมียงซอกและก็ตรงกลางรวมถึงซ้ายขวาเนี่ยเป็นสัสลักษณ์พิธิวัฒน์สุพนัทเหมือนตาครับแล้วก็กรันคาวซิตแล้วก็สตอยโควิชแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นบิสโซลี่กับสุภชัยเอาจริงสุภนัทก็ยืนหน้าครับเห็นอยู่นะครับแลบเข้าไปแลบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้นะครับในตำแหน่งการยืนซึ่งจริงๆก็ออก 3-4-3 นั่นแหละนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเริ่มต้นมาในช่วงแรกต้องบอกว่าพยายามเข้าทำกันทั้ง2ทีมเลยนะไม่ได้แบบมาเล่นช้าเล่นเหนื่อยอะไรแต่ว่าถ้าหากว่าจับจังหวะแล้วมันอาจจะดูช้าไปบ้างเนี่ยก็คือพยายามจะเข้าทำหาโอกาสกันอยู่นะครับ บีจี ก็พยายามที่จะมาจากแถวไกลแต่ในขณะเดียวกันบุรีรัมย์เนี่ยก็พยายามที่จะ cut back ยิงประตูให้ได้นะครับซึ่งในช่วงแรกเลยนะครับจังหวะที่ได้ทักทายกันก่อนเนี่ย บีจี เขาเซตบอลกันตั้งแต่ตรงกลางแล้วไงนะครับก็ทำได้ดีนะคือแบบพยายามหาโอกาสตลอดเวลาเลยครับ บีจี ไม่ได้เล่นเหมือนเดิมแล้วขยับมากขึ้นนะครับแล้วแทงทะลุช่องก็เติมมาได้สวยนะสัญชัยนนทศิลาเนี่ยเขาเติมขึ้นมาแต่เอาจริงนะมาไกลแล้วแบบมุมน้อยเนี่ยเจ้าตัวน่าจะแบบลองดูตรงกลางแต่ว่าตรงกลางก็ส่งยากพูดตรงๆแกก็เลยยิงเลยไงนะครับมันมีอยู่ส่งกับยิงนะครับดูแล้วตรงกลางส่งไปก็ไม่น่ารอดยิงดีกว่านะครับสรุปแล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าก็ทำได้ดีนะไม่ได้แย่นะครับในจังหวะเติมขึ้นมาจริงๆเหมือนจะโดนมือฉัตรชัยเบาๆบางๆด้วยนะแต่ว่าไม่ทันบอลมันเร็วมากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบุรีรัมย์พยายามจะขึ้นริมเส้นพยายามสร้างเกม combination play เนี่ยนะครับชิงปุ๊บออกข้างขวาปุ๊บแล้วคอสกลับมาหรือว่า cut back กลับมาเนี่ยพยายามหาช่องว่างพยายามจะถ่างแนวรับของ บีจี แต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้แน่นอะไรมากนะเพราะหลุดมาบ่อยมากอย่างจังหวะเนี้ยบิสโซลี่เขาขึ้นบ่อยอยู่แล้วขึ้นมาหักให้กับสุภชัยใจเด็ดยิงเปี้ยงนู่นนะครับเหินฟ้านะครับแล้วก็ยังไม่มีจังหวะลุ้นอะไรมากมายในช่วงต้นเกมนะครับแต่ว่ามันมีฟรีคิกจังหวะหนึ่งก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันของสุพนัทเหมือนตาเนี่ยก็แอบลุ้นว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษก็เกือบไปเหมือนกันนะครับแต่ลูกนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะยิงไปปุ๊บข้ามคานออกไปเพียงแค่ได้ลุ้นครับแต่วันนี้ต้องชมนะชนาธิปช่วงสัก15นาทีแรกอาจจะเงียบแต่พอแกได้บอลปุ๊บนะโอ้โห แนวรับของบุรีรัมย์ถอยร่นกันเลยครับคือเพราะว่าชนาธิปสามารถสร้างเกมรุกได้จ่ายซ้ายได้เลี้ยงได้คือใครเข้ามาแกหลอกได้หมดอะซึ่งมันเป็นแบบนั้นพอเนี่ยแนวรับของบุรีรัมย์เข้ามาปุ๊บชนาธิปโยกหลบหลอกครับแล้วหาพื้นที่ให้ตัวเองสามารถเล่นได้แล้วแกเลือกเปิดโอ้โหแต่เสียดายมากไอ้จังหวะเปิดเนี่ยถ้าเป็นแบบนักเตะที่อายุอานามลดลงมากว่านี้กว่าสุรชาติสารีพิมพ์เนี่ยนะได้ลุ้นประตูเพราะเปิดมาที่ว่างคุณต้องรู้อยู่แล้วต้องมาอยู่แล้วคุณจะไปรอไม่ได้แต่บอลมันอาจจะแรงไปนิดนึงไงสำหรับสุรชาติก็ไม่ทันนะครับคือถ้าอ่านไว้ก่อนผมว่าทันถ้าอ่านไว้ก่อนลูกนี้เสียดายมากชนาธิปมาได้สวยเลยนะครับแต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับยังไม่ได้บอลเลยไปอีกแล้วพอไม่ได้เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆบุรีรัมย์เขาก็ขึ้นมาแล้วนะครับบุรีรัมย์นี่ขึ้นมาเลยนะแล้วสามารถจบสกอร์ได้ด้วยนะครับก็มาเหมือนเดิมบิสโซลี่มาทางริมเส้นขึ้นบอลทางด้านขวาพอมาทางด้านขวาปุ๊บเสร็จหาเลยครับตัว cut back คือแกมันเล่นเซตนี้เลย cut back ปุ๊บจ่ายกลับมาศศลักษณ์ไหประโคนยิงแบบสบายตาเนียนตาจริงๆนะครับคือต้องบอกว่าอันเนี้ยลูกเนี้ยทำได้ดีสวยงามมากๆนะครับก็ 1-0 โดนไปก่อนครับดูแล้วเหมือนจะไม่ไหวนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วฮึดครับมีแรงฮึดครับเล่นให้นายดูครับต้องว่างี้หลังจากโดนไป 1-0 แต่เป็นจังหวะมีโชคเล็กๆเพราะชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยรับบอลกระชอกกลับมานะครับในการที่จะลองยิงไกลดูซึ่งชนาธิปเนี่ยก็ลองยิงเลยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะโอ้โห2 นัด 3 ประตูนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยหักข้อยิงเสาแรกยิงไกลปุ๊บมาเกมนี้ยิงไกลอีกแล้วนะครับแล้วบอลมันเหมือนจะติดฉลับบอยฉัตรชัยนี่คอนเทนต์เลยครับได้คอนเทนต์เลยครับคือจริงๆแล้วเขาล้มตัวไปแล้วเขาจะเซฟแล้วไงแต่ว่าบอลฉลับปุ๊บเปลี่ยนทางเอ้านะครับแต่ว่ามันควรเซฟได้มันใกล้ตัวไงนะครับแกก็รับทะลักบอลลอยละลิ้วละลิ้วเบาๆเข้าโกคือแบบโอ้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วครับอย่างฮาเลยครับจังหวะนี้เนี่ยต้องบอกครับว่าโดนตีเสมอ 1-1 คือเกมมันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบแท็กติกจ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันเกิดจากความผิดพลาดของทั้ง บีจี เองทั้งบุรีรัมย์เองนะครับแหมก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายแต่ว่ามันก็มีหลายจังหวะนะอย่างชนาธิปอย่างเงี้ยที่น่าพูดถึงคือแกไปหลอกโกเมียงซอกอะหลอกหัวทิ่มอะนะครับโยกไปโยกมาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโอ้โหอันเนี้ยคลาสมันเห็นเลยจนทางด้านของโกเมียงซอกไม่ไหวครับเหลืองไปซะนะครับเอาไม่อยู่ถึงขนาดว่านักเตะเกาหลีใต้นี่เอาไม่อยู่จริงๆครับต้องดึงต้องฉุดต้องกระชากอะไรเงี้ยคือมันเอาไม่อยู่จริงๆอะครับชนาธิปนี่คล่องถ้ามีบอลนี่จบเลยครับอย่าไปคิดนะฮะแกหลบได้หมดแต่ว่าหลังจากที่ชนาธิปโชว์ฟอร์มครับโอ้โหลูกนี้มาโชว์แฮนด์บอลครับโอ้ยเอามือขึ้นมา คือไอ้จังหวะนี้ที่ต้องบอกเลยครับเอามือขึ้นมาเสียท่าเลยครับเขาเปิดมาโดนมือปฏิเสธไม่ได้ครับแล้วจุดโทษชัวร์ครับแล้วก็เป็นทางด้านของบิโซลี่เนี่ยที่มายิงประตูนี้เข้าไปนะแล้วยิงเนี่ยหลอกผู้รักษาประตูพุ่งไปแล้วตัวเองยิงตรงกลางโอ้โหอย่างเหนือเลยลูกนี้นะครับก็คือหลอกด้วยสายตาหลอกด้วยหน้าเท้า 2-1 ครับแป๊บเดียวครับยิงกัน 2-1 แล้วครับต้องบอกว่าได้ลุ้นกันหลายๆจังหวะเลยนะในเกมนี้และก่อนจะหมดครึ่งแรกเนี่ยนะครับโอ้โห บีจี มาจนได้แล้วครับโอ้เป็นทางด้านของสุรชาติสารีพิมพ์แล้วครับกองหน้าวัยดึกวัยเก๋า วัยคุณพ่อแล้วครับต้องบอกครับว่าโอ้เอาจนได้ครับแต่ว่าได้ความผิดพลาดของฉัตรชัยบุตรพรหมเข้ามาช่วยเยอะเอาจริงนะฉัตรชัยบุตรพรหมวันนี้ผิดพลาดในจังหวะการรับประตูจริงๆมันควรจะต้องเซฟได้ไหมนะครับสุดท้ายเซฟไม่ได้ก็นั่นแหละครับเรียบร้อยเลยครับผิดพลาดค่อนข้างผิดพลาดเลยจังหวะนี้นะครับก็นั่นแหละฮะถือว่า 2-2 ไปในช่วงครึ่งเวลาแรกและสรุปเนี่ยนะครับในสถิติครึ่งแรกก็ บีจี ครองบอล 46% บุรีรัมย์ 54 attempt หรือว่าการพยายามยิงใน7ครั้งของ บีจี นะครับตรงกรอบ3นะครับขณะที่บุรีรัมย์เนี่ย attempt 5แล้วก็ตรงกรอบ2นะครับเป็น2ประตูเท่ากันนะแล้วก็เสมอกันไปนะครับก็ต้องมาวัดกันในครึ่งหลังว่าใครจะมีทีเด็ดมากกว่ากันและครึ่งหลังนะครับก็ต้องบอกว่า บีจี เนี่ยมาพยายามอย่างหนักเลยนะเดี๋ยวโหมเดี๋ยวโหมนะครับเดี๋ยวลุยเดี๋ยวยิงโอ้โหเกือบได้หลายลูกมีทั้งจังหวะมงนะครับของโดยด้วยฉัตรชัยเซฟมีจังหวะครอสมีจังหวะยิงไกลก็ถือว่าฉัตรชัยเนี่ยยังพยายามจะแก้ตัวจากครึ่งแรกนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เสียอะไรนะเกมเนี่ยผ่านมาจนถึงนาทีที่แบบช่วงท้ายแล้ว70นาทีไปแล้วเนี่ยยัง 2-2 กันอยู่เลยแต่ว่าเกมมันก็เริ่มช้าเริ่มเบาลงพอสมควรเหมือนกันนะครับและช่วงท้ายเนี่ยต้องบอกว่าป่วนเหมือนกันนะครับโอ้โห บีจี ไม่ได้จุดโทษนะครับจากจังหวะที่แบบโดนสกัดแล้วล้มไปเนี่ยศศลักษณ์ไปทำฟาวล์วาลิสเนี่ยแต่ว่าไม่ฟาวล์แหละนะมันไม่ใช่จุดโทษแล้วก็มาจังหวะที่บุรีรัมย์จะได้จุดโทษจากการแฮนด์บอลแต่สรุปกรรมการไปเช็คไม่ได้ครับโอ้โห คือมันดราม่าซ้อนดราม่าดึงไปดึงมาคือแบบเดือดอะเกมนี้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะออกยังไงนะโอ้มีความประหลาดใจทุกวินาทีว่างี้เถอะอ่ะแต่สุดท้ายครับเกมคู่นี้นะครับก็จบลงไปด้วยผลสกอร์แบบนี้เลยนั่นเองนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเดือดดราม่าจริงๆนะถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ